ที่เข้าไปอยู่ในโรงเรียนอาชีวะไม่ว่าจะเอกชนหรือของราชการก็ตามแต่นั้นเนี่ย จะเหลือทางเลือกในการดำเนินชีวิต แบบมีรูปแบบ ที่พึงประสงค์นั้นเนี่ย
ค่ะ
ไม่มากนัก
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีวัฒนธรรมแทรกแซงละทีนี้
ใช่ค่ะ
วัฒนธรรมแทรกแซงเหล่านั้นมาจากไหนครับมาจากเพื่อนฝูงที่เขาออกไปพบเจอด้วยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเพื่อนฝูงที่รู้จักในหรือนอกสถานศึกษา แต่เนื่องจากว่าพื้นที่ภายนอกเนี่ยกีดกันเขาไม่ให้ที่ยืนเขา บอกว่าพวกเธอเป็นแบบนี้ฉันไม่ให้เข้าพวกเธอควรจะไปที่อื่นซะ เขาก็จะถูกผลักไปที่แบบนึงอีกอันหนึ่งที่แทรกแซงเข้ามาคือรุ่นพี่
อืม
เราก็จะเห็นบ่อยขึ้นเรื่อยๆนะครับรุ่นพี่ช่วยแนะนำวิชาระเบิดขวดให้
ค่ะ อืม ค่ะ
รุ่นพี่สอนวิธีแทงคนให้
เหมือนกับถ่ายทอดวิชาต่างๆให้ไปอ่า
ถ่ายทอดวิชาต่างๆถึงวันเกิดมีการส่งปืนเถื่อนมาให้ปืนปากกาปืน
ใช่ค่ะ
สารพัดแบบนะฮะ สอนวิชา ในเรื่องของการซุกซ่อน สิ่งผิดกฎหมายสารพัด
เราเรียกว่าสิ่งที่ไม่ดีไม่ดีทั้งนั้นแหละที่ถ่ายทอดให้กับน้องๆหมด
สิ่งไม่ดีถูกถ่ายทอดเข้ามาแต่เป็นการถ่ายทอดเชิงวัฒนธรรมแบบนอกระบบ
ค่ะ
ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วมีสถานศึกษามีกระบวนการศึกษา มีผู้ให้การศึกษาคือครู นะครับ อยู่แล้วแต่ทำไมเขาจึงไปตีกันเพราะว่า
ก็มีเหมือนเหมือนกัน ถ้าเกิดเราพูดแล้วมีเหมือนเหมือนกันกับสถาบันอื่นๆแต่ทำไมปัญหาถึงยังเกิดขึ้นได้
ใช่ ใช่ครับ ใช่เพราะว่าวัฒนธรรมในการมองเขานั้นเนี่ยมองเขาไม่เต็มคนเหมือนกับที่ไปมองกับเด็กในกลุ่มอื่นๆ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสายสามัญที่มุ่งสู่มหาวิทยาลัยนั้นเนี่ยก็จะถูกมองว่าเป็นเด็กที่เป็นอนาคตของชาติ
อืม
ดูสะอาดบริสุทธิ์ แต่พอมองทางนี้ปั๊บก็จะดูด้วยความระมัดระวังหรือไม่ก็ไม่ดูเอาซะเลย
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกทั้งที่จริงๆแล้วกระบวนการพัฒนาทางเศรษฐกิจของเรานั้นเนี่ยโตได้ด้วยระบบเด็กจบทางทางทางช่างทางช็อปพวกนี้มานะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยผมต้องคิดว่า ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาก็ดีท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาก็ดีนั้นเนี่ยทั้งสองท่านคราวนี้ท่านมาจากภาค เอกชน ท่านจะเห็นคุณค่าของคนเรียนช็อปเหล่านี้ครับ
อืม
และเราก็เชื่อว่าน่าจะสามารถร่วมมือกันได้เพราะฉะนั้นเนี่ย กระทรวงวัฒนธรรมได้นัดหมายกับทางกระทรวงศึกษาธิการเพื่อจะขอเข้าไปมีส่วนร่วมในเรื่องการให้แนวคิดการร่วมมีกิจกรรม ในทางวัฒนธรรมเพื่อปลูกฝังส่งเสริม โดยเฉพาะยิ่งในกลุ่ม ปัญหาด้านเด็กนักเรียนนักเลงนี่แหละ
ค่ะ ตอนนี้เขาก็มีการมองแล้วก็ตั้งเป้าหมายไปที่นักเรียนอาชีวะที่ตีกันบ่อยครั้งนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นกลุ่มเยาวชน กลุ่มสองเมื่อสักครู่ที่เรามีการแบ่งเป็นสองกลุ่ม ก็คือเด็กเนี่ยให้พ่อแม่ดูแลนะคะ แต่ว่ากลุ่มเยาวชนนี้แน่นอนว่าหลายฝ่ายต้องเข้ามาช่วยกันให้มากขึ้นทีนี้แผนของกระทรวงวัฒนธรรมที่คิดว่าจะเข้าไปดูแลเนี่ยมีการวางไว้ยังไงบ้างคะ
ถูกต้องครับ วางไว้ในลักษณะการหนึ่งต้องขอเข้าไปมีส่วนร่วม
อืมค่ะ
นะครับเข้าไปมีส่วนร่วมในหลายๆระดับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในระดับที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรม คำว่าวัฒนธรรมนี้เริ่มตั้งแต่การคิดในระดับมหภาคเลยนะในระดับชาติเลยว่าพอมองเห็นปัญหานี้แล้วเนี่ยขอให้มองมิติทางวัฒนธรรมด้วย
ค่ะ
เราไม่ปฏิเสธเรื่องการจัดการครับการบังคับใช้กฎหมายโดยเข้มงวด การดึง วิธี พิจารณาความอาญาที่เคยเอาไว้ใช้กับเด็กโดยเฉพาะนั้นเนี่ยให้ขยับตัวขึ้นเพื่อให้เหมาะสมกับกรณีกลุ่มนักเลงนักเลง
อืม
อันนั้นไม่ขัดข้อง
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งการล้มเลิกการใช้เครื่องหมายบอกฝ่ายของสถาบันนะ
<chuckles> ค่ะ
หรือว่าการ กำหนดให้มีแบ็คลิสต์หรือแม้กระทั่งการบอกว่าจะใช้อำนาจในการปิดสถานศึกษาปลดเพิกถอนใบอนุญาตอะไรก็สุดแท้แต่นั้นเนี่ยเราไม่เราไม่ปฏิเสธสิ่งเหล่านั้น
ค่ะอืม
แต่เราเชื่อว่าเหล่านั้นเนี่ยทำได้ในระยะสั้นๆแต่ระยะยาวนั้นจะต้อง พร้อมพร้อมๆไปด้วยกันก็คือการปลูกฝังประเด็นมิติทางวัฒนธรรมให้กับผู้บริหาร ในเชิงนโยบายให้กับผู้บริหารในด้านปฏิบัติการ ให้กับตัวผู้บริหารสถานศึกษาให้กับครูให้กับเด็ก แล้วก็ให้กับองค์รวมของสังคมเพื่อให้เห็นว่า ท่านต้องช่วยกรุณาคิดถึงเขาแบบมีที่ยืนให้เขาด้วย
ค่ะ
การขึ้นแบ็คลิสต์นั้นเนี่ยได้ผลในเชิงระยะสั้นๆนะฮะ
อืม
แต่อย่าลืมว่ามันมีเด็กใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องแปลว่าท่านต้องทำแบ็คลิสต์ไปเรื่อยๆทุกปีอย่างนั้นหรือเปล่า
ค่ะ
ซึ่งมันก็อาจจะจำเป็นหรือไม่จำเป็นเนี่ยคงตอบไม่ได้นะฮะแต่ว่า ถ้าเรายังไม่หยุด ที่จะผลัก เขาออกจากกระบวนการทางสังคม และถ้าเขาไม่มีที่ยืนเขาก็ต้องแสดงอัตลักษณ์เพราะข้อเท็จจริงทางด้านวัฒนธรรมอันหนึ่งก็คือว่ามนุษย์ทุกคนค้นหาอัตลักษณ์ตัวเอง
อืม
เพื่อจะบอกว่าตัวเองต้องการแสดงอะไรออกมา
ค่ะ แล้วก็แสดงออกมาซึ่งบางครั้งอาจแสดงออกในทางที่ไม่ถูกต้อง
แล้วก็แสดงออกมา ถูกต้องครับซึ่งอาจจะเป็นการแสดงออกที่ไม่เคารพสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นเข้า ก็จะเกิดความเดือดร้อนการที่ท่านผู้ชมตัดสินใจว่าวันนี้จะแต่งชุดอย่างนี้
อืม
จะใส่กางเกงขาก๊วยเดินออกไปซื้อของที่หน้าปากซอยท่านกำลังแสดงอัตลักษณ์ของท่านว่าท่านกำลังบอกว่าท่านสบายๆถ้าท่านบอกว่าท่านจะใส่เสื้อสูทผูกแขนยาวผูกเนคไทแล้วก็เดินออกไปข้างนอกเพื่อจะไปร่วมประชุมท่านก็แสดงอัตลักษณ์ของท่าน
ค่ะ
อีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเด็กอาชีวะเหล่านี้เขาก็กำลังแสดงอัตลักษณ์ผมกำลังขอพูดรวมไปถึงวัยรุ่นเยาวชนทั้งหมดเลยทุกคนกำลังพยายามแสดงอัตลักษณ์ของตัวเองทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นต้องหาเวทีให้เขาได้แสดง
ค่ะ
ถ้าหากว่าไม่เปิดเวทีให้เขาแสดงเลยเขาก็จำเป็นต้องไปแสดงในที่มืด ในที่มืดในที่นี้แปลว่าในทางที่อาจอาจจะไม่เป็นที่พึงประสงค์และในการแสดงอัตลักษณ์ในที่มืดนั้นมันไม่มีขอบเขต
อืม
เมื่อไม่มีเส้นแบ่งขอบเขต ก็จะทำให้เขาทำอะไรโดยที่เขาไม่รู้เลยนะครับว่าเขาได้ไปเบียดเบียนอะไรใครได้บ้าง ไม่ละเอียดอ่อนพอในการที่จะพบ นะก็ต้องมองในเชิงมิติวัฒนธรรมฟังดูเป็นนามธรรมมากแต่สำคัญเพราะว่ามันจะปลูกฝังไปยาวๆทำอย่างไรจึงจะสามารถที่จะมองให้เห็นตัวครูโรงเรียนอาชีวะเหล่านั้น
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ส่งเสริมเขาในเรื่องเงินเดือนหรือว่าส่งเสริมในเรื่องวิชาการ หรือว่าเพิ่มซีหรือว่าเพิ่มเงินช่วยเหลืออะไรต่างๆเท่านั้นแต่จะต้องมองด้วยว่าเขากำลังอยู่กับกลุ่มคนที่กำลังแสดงอัตลักษณ์
ค่ะ
ทำอย่างไรถึงเขาจึงเป็น ผู้นำทางความคิดได้ เขาเป็นลูกพี่ทางความคิดไม่ใช่เป็นแค่ครู ที่มาเป็นมีอาชีพเป็นครูแต่เขาจะได้เป็นครูอาชีพที่ทำให้การแทรกแซงทางวัฒนธรรมจากรุ่นพี่แบบนอกระบบนั้นเนี่ยถ้ามันจะเกิดขึ้นเราห้ามไม่ได้หรอกครับไม่มีใครสามารถไปห้าม
อืม ค่ะอันนี้ถือว่าเป็นปัญหาที่น่าห่วงมากๆ
น่าห่วงครับการถ่ายทอดความรู้จากรุ่นพี่การถ่ายทอด บรรยากาศที่บอกว่าถ้าสถาบันนี้มานะ เขาเป็นคู่แข่งคู่ปรับคู่แค้นอะไรกับเรามา
ค่ะ
แล้วจะต้องมีปัญหากันนั้นเนี่ย ถ้าครูสามารถที่จะไม่ใช่แค่สอนอะไรบนกระดานหรือสอนในช็อปเท่านั้นแต่สอนใจคือสามารถที่จะทำอะไรให้เด็กรู้สึกว่าชื่นชมแล้วก็มองว่าเป็นต้นแบบ ครูเหล่านั้นก็จะสามารถช่วยได้
บางครั้ง
เราไม่สามารถห้ามได้หรอกครับที่จะไม่ให้
ค่ะ
รุ่นพี่มาถ่ายทอดหรือไม่ถ่ายทอดอะไรเพราะเขาไปเจอกันนอกรั้ว
อืม ใช่ ตรงนี้
แต่ว่าถ้าครูเป็นครูต้นแบบที่ทำให้เด็กๆเหล่านั้นนักเรียนนักศึกษาเหล่านั้นอยากแสดงอัตลักษณ์แล้วรู้สึกว่ามันมีเวทีให้เขาพูดได้ มีเวทีให้เขาแสดงออกได้มีคนที่เข้าใจรู้ใจเขาและสามารถนำความคิดของเขาได้นั้นเนี่ย สอนมาแต่ครับวิชาวิชาเอาคัตเตอร์กรีดกรีดเสื้อคนอื่นสอนมาแต่ครับวิชาสร้างระเบิดขวดแต่แกรู้แล้วแกไม่ทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเป็นการสร้างเกราะเชิงวัฒนธรรมซึ่งมันเป็นพฤตินิสัย ความรู้ความคิดที่เขาสามารถปฏิบัติได้โดยที่ไม่ต้องไปออกว่ามันมาจากกฎหมายหรือกฎระเบียบจะไปตัดคะแนนอะไรของเขาหรือไม่เขาไม่ได้คิดอย่างนั้นละเขารู้สึกว่าเขาอยากจะเป็นให้ได้เหมือนกับครูคนนั้นเขารู้สึกว่าครูคนนั้นเป็นเหมือนลูกพี่เขา แต่ครูคนนั้นต้องเป็นลูกพี่ที่ดีด้วยนะครับ
อืม
คือลูกพี่นำไปสู่ทางที่ดี
แต่ว่าบางครั้งเราเข้าใจดีเจตนาของครูทุก ๆ คนที่ต้องการให้เด็กเป็นคนดี แต่ว่าความพยายามในการที่จะดูแลบางครั้งมันไม่ทั่วถึง ตรงนี้จะทำยังไงดีคะ?
กระบวนการการทั่วถึงนั้นเนี่ยฮะบางครั้งทำด้วยการมีตัวอย่าง ครูไม่ได้ครูไม่สามารถหรอกครับที่จะไปนั่งเป็นบัดดี้กับเด็กทีละคนละคนครบทุกคนได้ แต่การที่ครูแสดงตัวอย่างน่ายกย่องนับถือยกย่องน่านับถือนี่หมายถึงยกย่องน่านับถือในมิติของเด็กด้วยนะครับ
เหมือนกับว่าพยายามทำฮีโรให้กับเด็ก ๆ เห็น อย่างงั้นหรือเปล่า?
ความเป็นฮีโร่แบบเด็กๆนั่นเอง
อืม
คือเด็กๆทุกคนนะครับค้นหาฮีโร่ของตัว บางครั้งเขาหาเอาจากครอบครัวเขาไม่ได้หาจากคนข้างบ้านก็ไม่ได้ หรือบางหรือไม่ก็ได้จากคนข้างบ้านเนี่ยเป็นส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ หรือคนในชุมชนคนในปากทางแต่ถ้าเกิดเขาอยู่กับครูซึ่งวันหนึ่งหนึ่งเขาอยู่กับครูไม่ใช่น้อยนะครับ
ค่ะ
แล้วสามารถทำให้ครูนั้นเนี่ยเป็นครูฮีโร่
อืม
ครูฮีโร่ในที่นี้อาจจะแปลว่าครูที่พูดจริงทำจริงทำจริงในที่นี้หมายถึงทำอย่างมีสติทำอย่างมีวินัย ไม่ได้แปลว่าเป็นคุณครูที่สงบเสงี่ยมพับเพียบเรียบร้อยนั่งอ่านหนังสือทั้งวันแล้วหวังว่าจะให้เขาเห็นว่าเป็นฮีโร่มันไม่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าการที่เขามองหาอัตลักษณ์ของความเป็นฮีโร่นั้นเนี่ยเป็นอัตลักษณ์แบบที่คนวัยรุ่นกำลังมองหา
ค่ะ อืม ทีนี้แล้วถ้าเกิดว่า สมมุติว่าทีนี้ก็คือเราจะต้องพุ่งเป้าที่ในโรงเรียนแล้วล่ะ ให้ดูแลกันอย่างใกล้ชิด ว่าอย่างงั้นด้วย
ก็ถูกแต่ว่าการคำว่าดูแลกันอย่างใกล้ชิดคือรัฐะและกระบวนการประชาสังคมทั้งระบบเลยนะฮะต้องช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนไม่ใช่กดดันและขู่เฉยๆนะครับไม่ได้บอกให้เธอโยนออกไปว่าโรงเรียนไปดูแลกันเองไม่ได้ จำเป็นที่จะต้องมีการกระบวนการระดมความคิดเห็นระดมพลังระดมความช่วยเหลือระดมกำลังใจเข้าไปส่งเสริมให้ผู้บริหารสถานศึกษา ครู นักเรียนนักศึกษาเหล่านั้นซึ่งบ่อยครั้งเนี่ยเราก็จะพบว่ามีช้างเผือกหลงอยู่ในนั้นอยู่พอสมควร ถ้าเขาเป็นฮีโร่ด้วยมีเพื่อนที่เป็นฮีโร่มีครูที่เป็นฮีโร่โอกาสที่เขาจะออกไปทำอะไรผิดๆมันก็จะน้อยลงแต่ผมเรียนนะครับว่า
ค่ะ อืม
วัฒนธรรมของคนวัยรุ่นนั้นเนี่ยเขาแสวงหาอัตลักษณ์ ยังไงเขาต้องค้นหาแน่การที่จะไปยกเลิกการสวมเข็มขัดหัวสถาบันเสื้อปักตาสถาบันกระเป๋าที่แสดงอะไรของสถาบันนั้นเนี่ย มีมาตรการในการทำให้มันเหมือนกันเสียทั้งหมดนั้นเนี่ยทำได้ครับแต่ทำได้ระยะดีในระยะสั้นๆเพื่อจะแก้ปัญหาก่อน
ดีไหมคะ ค่ะ
ต้องต้องสกัดปัญหาเสียก่อน
ค่ะ
แต่คนเหล่านั้นจะค้นหาอัตลักษณ์ของตัวเองแต่เดี๋ยวเขาก็จะไปสักที่คอไปติดต่างหูไปตัดผมไปเปลี่ยนสีผมไปห้อยเลสไปห้อยอะไรต่างๆออกมาเพื่อให้บอกฝ่าย
อืม ค่ะ
อยู่นั่นเอง
ซึ่งก็จะ จะรู้กันเองมีสัญลักษณ์ที่รู้กันเอง
เดี๋ยวก็รู้อีก เดี๋ยวก็รู้อีกแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่ใจ การที่จะบังคับกรอบเอาไว้ทั้งหมดนั้นเนี่ยไม่มีอะไรดีไปกว่าการค่อยๆแทรกซึมเข้าไปอยู่ในใจแต่มันใช้เวลาครับ
ค่ะ
เพราะถ้าเรื่องนี้มันมันแทรกซึมไปแป๊บเดียวแล้วมันใช้ได้ในป่านนี้ปัญหาแก้ไปเสร็จหมดละ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าในอดีตนั้นกระบวนการจัดการนั้นเป็นกระบวนการบังคับ บัญชา แล้วก็กำหนดกรอบด้วยระเบียบอำนาจและโครงสร้างเชิงอำนาจแต่ว่าถ้าเปิดใจสักนิดหนึ่งเปลี่ยนวัฒนธรรมในการมองของตัวผู้แก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นระดับใดก็ตามนะครับ ให้มองเห็นว่าต้องเปิดที่ยืนให้คนเหล่านั้น เปิดให้เขามีที่ยืนเสีย และเป็นที่ยืนที่เรายกย่อง หาโอกาสในการยกย่องเขาได้ให้ชุมชนยกย่องเขาได้ให้เขายกย่องตัวเองได้ ทีนี้มันก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนมุมหมดเลยนะครับเปลี่ยนมุมของปัญหาที่มันกำลังพุ่งพล่านกันอยู่
ค่ะ อืม
ปัญหาของเด็กเยาวชนวันนี้มีสองเรื่องใหญ่ๆ
ค่ะ
เรื่องหนึ่งคือเรื่องการคุ้มครองเขา อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการพัฒนาเขา ในเรื่องคุ้มครองนั้นเนี่ยเราเคยมีโอกาสพูดคุยกันในเวทีอื่นๆเสมอนะครับ เวลานี้เรามีพรบคุ้มครองเด็ก มีการคุ้มครองจากภัยชนิดต่างๆรวมทั้งภัยที่มาจากในบ้านเองความรุนแรงในครอบครัวความรุนแรงในสถานศึกษาความรุนแรงในสังคมความรุนแรงในสื่อเราพูดถึงในการคุ้มครองเขา
ค่ะ อืม อันนี้สื่อเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยสื่อค่ะ
สื่อเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะถ้าหากว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นจนทุกเมื่อเชื่อวันจนกระทั่งเขารู้สึกว่าเป็นสิ่ง
เหมือนเป็นสิ่งเร้าส่วนหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมคะ
เป็นทั้งสิ่งเร้าและทำให้ในที่สุดสิ่งเร้าบางอย่างเนี่ยนะครับดูบ่อยๆแล้วชินจนกระทั่งถ้าอยากจะเร้านี่ต้องไปหาอะไรที่แรงกว่านั้นถึงจะมาเร้าได้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนอีกอันหนึ่งคือเรื่องการพัฒนา
ค่ะ
ซึ่งบ้านเราวันนี้ยังไม่ค่อยมีกระบวนการพัฒนาเด็ก เป็นชิ้นเป็นอัน เมื่อวานนี้ผมเพิ่งไปประชุม ร่างพระราชบัญญัติใหม่ขึ้นมาอีกอันหนึ่ง ก็คือพระราชบัญญัติ พัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งชาติ
ค่ะ
เพราะเดิมปีที่แล้วเนี่ยเราได้ออกพรบคุ้มครองเด็ก เพราะในอดีตเนี่ยกระบวนการคุ้มครองเด็กนั้นเนี่ยไปตกล่องปล่องชิ้นกันอยู่ตาม กฎหมายใหญ่น้อยกระจายตัวกันตามที่ต่างๆไม่มีประสิทธิภาพในการใช้
อืมค่ะค่ะก็เรียกว่าพยายามหากลไกหรือว่าแนวทางที่เป็นเครื่องมือเข้ามาช่วยดูแลกันอย่างเต็มที่นะคะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะบทบาทกระทรวงวัฒนธรรมกับการแก้ไขปัญหาของเด็กและเยาวชนนะคะยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกันต่อแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมที่มีคำถามก็โทรกันเข้ามาได้นะคะศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ ห้าค่ะพักกันสักครู่ค่ะช่วงนี้
คณะอนุกรรมการรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะของประชาชนเกี่ยวกับมาตรการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการระบบการเงินของประเทศเพื่อป้องกันการเกิดวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจของสสปป.ขอเชิญชวนประชาชนร่วมแสดงความคิดเห็นและข้อเสนอแนะเกี่ยวกับมาตรการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการระบบการเงินของประเทศเพื่อป้องกันการเกิดวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจณห้องประชุมกรมประชาสัมพันธ์ถนนพระรามหกระหว่างเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีวันพุธที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ติดต่อสำรองที่นั่งได้ที่ศูนย์บริการวิชาการคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เก้า เจ็ด หก แปด หก หนึ่ง ถึง สอง หนึ่งความคิดเห็นของท่านมีส่วนในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการหนี้แผ่นดินนะคะวันนี้ค่ะประเด็นที่เรามีการหยิบยกขึ้นมาหารือนะคะบทบาทกระทรวงวัฒนธรรมกับการแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนค่ะแล้วก็ผู้ที่มาให้ข้อมูลกับเราวันนี้ก็คือ